ไม่ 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 หนึ่ง ไม่ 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 ไม่
ใจเย็นก่อนท่านขุน ไม่ว่าเขาจะจากท่านไปกี่ครั้ง ความรู้สึกก็ยังเหมือนเดิมใช่ไหม
แกทำอะไรกับไม่ แกเอาใหม่ไปไว้ที่ไหน เฮ้ย ไม่ ไม่
เขาเป็นใครอะคะ
เขา คือคนรักของเจ้าไง
ไม่ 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 จ้า แกทำอะไรกับวันไหม
ข้าเคยบอกแล้วใช่ไหม ว่าข้าจะพาเขากลับมาหาท่าน
อาจไร้ตัวตนในสายตาใครแต่ไม่เดียวดายในสายตาเธอเมื่อฟ้าบันดาลให้ฉันได้พบกับเธอทุกสิ่งเปลี่ยนไปอาจไร้ตัววันที่คอยนำทางแต่เมื่อมีกันและกันกี่ความมืดมนใดๆก็พลันจางหาย จากนี้